อันนี้เป็นมันอายุเก้าเดือนนะครับ ที่เมื่อวานบ่ได้ทายให้เบิ่งหลายปานใดนะครับ นี่ครับ นี่เป็นขวดน้ำขวด น้ำอัดลมนะครับขวดสิบสองบาทครับ กับมันอายุ เก้าเดือนนะครับ นี่ครับ เปอร์เซ็นต์แป้งนะครับเมื่อวานนะครับ วันวันที่เจ็ดนะครับ เส้นแป้งอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดจุดเก้าศูนย์ นะครับกับมันเก้าเดือนนะครับ ครับสวัสดีครับ สวัสดีนะครับสวัสดี ผู้ติดตามทุกท่านนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ และก็สวัสดีครับ เกษตรกรนะครับผู้ปลูกมันสำปะหลังทุกท่านนะครับ ครับมาพบกับผมครับ M-u-i Channel คือเก่านะครับเกษตรก็ต้องทำงานประจำก็ต้องเฮ็ดนะครับ ครับหลังจาก ที่เมื่อวานนะครับ ผมได้มา ขุดมันไว้เพิ่นนะครับ แล้วก็ที่ผมบอกไว้นะครับว่าสิมาสรุป เปอร์เซ็นต์แป้งนะครับพร้อมราคานะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ครับผมจะมาพามาเบิ่งครับว่า เมื่อวานนี้ครับ เอาแกมันไปนะครับ แกมันไปเที่ยวหนึ่งนะครับ โดยนี่ครับ วันนี้ครับผมมา พร้อมกับ นี่ครับโรอีแตนนะครับ คูโบต้า แซด ที หนึ่งสี่ศูนย์ครับ อันนี้ก็มารับจ้างขนนะครับ มาจ้างแกไปลงแปลงนะครับ นี่ครับเมื่อวาน ขุดไปพื้นที่ประมาณ บ่ถึง บ่ถึงหนึ่งไร่นะครับเมื่อวานครับ ก็ ว่านขนไปได้สี่ตันถอยแล้วนะครับได้สี่ตันเอ็ดนะครับ แต่ว่าราคานะครับราคาผิดคาดนะครับเพราะว่า เมื่อวานนะครับที่คุยไว้นะครับว่าที่ผมบอกไว้นะครับว่าราคาแต่สามบาทนะครับแต่ว่าช่วงนี้มันเข่าหลายนะครับ เฮ็ดให้ราคา ลงนะครับราคาปรับลดลงนะครับ ครับนี่ครับมาเบิ่งหัวมันเพิ่นนะครับ อันนี้เป็นมันอายุเก้าเดือนนะครับ ที่เมื่อวานบ่ได้ทายให้เบิ่งหลายปานใดนะครับ นี่ครับ นี่เป็นขวดน้ำขวด น้ำอัดลมนะครับขวดสิบสองบาทครับ กับมันอายุ เก้าเดือนนะครับ เป็นส่วนมากนะครับเป็นหอยบงหกสิบนะครับ นี่ครับ วันนี้ผมเอาอีแตนนะครับมา มาแกไปลงแปลงนะครับให้เพิ่นนะครับ นี่ครับ เหลือโซนนี้นะครับทั้งเบิดเลยนะครับท่านได้เอานะครับ ว่าเมื่อวาน ว่านเอาไปแค่ โซนนี้ครับรองกลางครับ โซนเทิงกับท่านได้เอาไปนะครับ ก็เขาแค่ แถวเดียวนะครับ ประมาณ เกือบสิบ สิบกว่าล่องนี่ครับ ไปเมื่อวานนี่ครับ นี่ครับมันเพิ่นค่อนข้าง ที่จะ หลายนะครับ หลายเปอร์เซ็นต์แป้ง ก็ดีนะครับ นี่ครับ อันนี้เหลือ นี่นะครับผมเห็นมาเบิ่งพื้นที่ครับโซนนี้คือบ่ทันได้เอาไปนะครับ นี่ครับก็มาเริ่มจากแถวนี้ครับ ไปฮอด นี่ครับลองรถครับ พื้นที่กับบ่หลายนะครับหมู่บ้าน เอาไปถอยแล้วนะครับสี่ตันเอ็ดนะครับ ก็ ถือว่าหัวหลายนะครับ แล้วก็ได้น้ำหนักดีนะครับเนื่องจาก มันนะครับได้ครบอายุนะครับ ครบอายุที่ ได้เปอร์เซ็นต์แป้งที่ดีนะครับแล้วก็ได้น้ำหนักหัวสดดีนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งเปอร์เซ็นต์แป้งกันเลยครับ ครับก็สรุปนะครับ สรุปผลประกอบการของหมู่บ้านนะครับ นี่ครับอยู่ที่ไร่มันไร่เดิมนะครับไร่แปลงเก่านะครับที่มาเมื่อวานนี้นะครับ เดี๋ยวผมสิมาสรุปนะครับว่า ได้เท่าใดนะครับ กับสิ่งที่ เกษตรกรหลายท่านนะครับอยากรู้นะครับ ก็คือนะครับ เปอร์เซ็นต์แป้งนะครับ เปอร์เซ็นต์แป้งนะครับเมื่อวานนะครับ วันวันที่เจ็ดนะครับ เส้นแป้งอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดจุดเก้าศูนย์ นะครับกับมันเก้าเดือนนะครับ ว่านแก่ไปนะครับสี่ สี่พันสามร้อยเก้าสิบ กิโลนะครับหักหักแล้วเหลือ สี่พันหนึ่งร้อยหกสิบห้า กิโลนะครับ ราคานะครับราคานี่ปรับลงนะครับเพราะว่าราคานี่เหลืออยู่ สองบาทสี่สิบสตางค์นะครับได้เงิน เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบหก บาทนะครับ ก็ ถือว่าเปอร์เซ็นต์แป้ง ค่อนข้างดีอยู่นะครับยี่สิบเจ็ด นี่ครับ ยี่สิบเจ็ดจุดเก้าศูนย์ นะครับ ก็ถือว่าเป็นที่ น่าพอใจนะครับสำหรับราคาสองบาทสี่สิบนะครับ กับเปอร์เซ็นต์แป้ง ยี่สิบเจ็ดจุดเก้าศูนย์ นะครับ เพราะว่าช่วงนี้มันเข่าหลายนะครับก็เลยเฮ็ดให้ ราคามันนะครับปรับลดลงนะครับ นี่ครับ กับ พื้นที่ครับประมาณ ผมว่าพอถึงไรนะครับ ก็ ผิดพลาดก็ต้องขออภัยนะครับคือกาประมาณโดยสายตานะครับ ครับก็สำหรับ คลิปนี้นะครับ ผมก็มี เรื่องนะครับมาให้เบิ่งนะครับ คร่าวๆนะครับกับมันอายุเก้าเดือนนะครับ กับเปอร์เซ็นต์แป้ง ยี่สิบเจ็ดจุดเก้าศูนย์ นะครับแล้วก็ราคานะครับสองบาทสี่สิบนะครับ ก็ ถือว่า ขุดมันนะครับขุดมันช่วงนี้ครับถือว่าได้เปอร์เซ็นต์แป้งที่ดีนะครับแล้วก็ได้ราคาค่อนข้างดีนะครับ เนื่องจากมันนะครับ มันเริ่มเริ่มแรงนะครับ ก็เลยเฮ็ดให้แป้งดีค่อนข้างดีนะครับ นี่ครับ สำหรับคลิปนี้ครับ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมนะครับ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับทุกๆการติดตามนะครับ สำหรับคลิปนี้ M-u-i Channel ครับขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ